วันนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งอ่างล้างหน้าชนิดแขวนพร้อมขาตั้งพื้น เริ่มจากตรวจเช็คระยะท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้ง โดยท่อน้ำทิ้งเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนิ้วครึ่งฝังเสมอผนังสูงจากพื้น 55 เซนติเมตร ท่อน้ำดีเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งนิ้ว เกลียวในฝังเสมอผนังสูงจากพื้น 55 เซนติเมตร เยื้องมาทางขวาจากจุดศูนย์กลางท่อน้ำทิ้งประมาณ 10-12.5 เซนติเมตร โดยสามารถศึกษาได้จากคู่มือการติดตั้งครับ หลังจากนั้นทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนการติดตั้ง วัดระยะเพื่อกำหนดความสูงของอ่างล้างหน้า โดยวัดความสูงจากพื้นขึ้นมาที่ผนัง 85 เซนติเมตร โดยวัดจากกึ่งกลางท่อน้ำทิ้ง โดยสามารถศึกษาได้จากคู่มือการติดตั้ง ทำเครื่องหมายและใช้ระดับน้ำเพื่อตรวจเช็คระดับของอ่างล้างหน้า ทำการตีเส้นที่ผนังแนวตั้งและแนวนอน เพื่อเป็นแนวระดับของอ่างล้างหน้า ทำการประกอบอุปกรณ์ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้า สะดือและสายน้ำดี เพื่อความสะดวกในการทำงาน และสามารถเป็นการทดสอบการรั่วซึมไปในตัวได้อีกด้วย นำอ่างล้างหน้าพร้อมขาตั้งพื้นเข้าทดลองวางปรับตามตำแหน่ง นำชุดตะขอแขวนอ่างล้างหน้ามาทาบเพื่อทำเครื่องหมาย และรูยึดน็อตชายอ่างล้างหน้าพร้อมขาตั้งพื้น ทำการเจาะรูฝังพุก นำชุดตะขอแขวนอ่างล้างหน้ายึดติดตั้งขันน็อตให้แน่น นำอ่างล้างหน้าขึ้นแขวนที่ชุดตะขอแขวนอ่าง ทำการตรวจเช็คระดับอ่างล้างหน้า หลังจากนั้นทำการเจาะรูโดยใช้ดอกสว่านเบอร์ 8 ฝังพุก พร้อมขันสกรู และขันสกรูยึดน็อตชายอ่างและขาตั้งอ่างล้างหน้า นำท่อน้ำทิ้งอ่างล้างหน้า ขันต่อประกอบให้แน่น อย่าลืมใส่ประเก็นยางกันซึมเพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วได้ ติดตั้งสต็อปวาล์วและสายน้ำดีเข้ากับอ่างล้างหน้า ขันล็อกให้แน่น ตกแต่งความสวยงามโดยใช้ปูนซีเมนต์ขาวหรือซิลิโคน ตกแต่งให้เรียบร้อยสวยงาม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ